ป่าในแม่น้ำอิงนี่มันมีความหลากหลายเนาะ แต่หลังจากนั้นมา คนเนี่ย จะหาสัตว์น้ำหรือหาปลาเนี่ยแบบผิดวิธี
จากการบอกเล่าของพ่อถนอมอุตมะ ชาวบ้านในพื้นที่ ได้ใช้วิธีการจับปลาแบบผิดๆ จึงทำให้จำนวนปลาในบริเวณแม่น้ำอิง ที่บ้านงามเมือง ตำบลยางฮอม อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ได้มีจำนวนลดลง ปลาหลายชนิดได้หายไปจากแม่น้ำอิง พ่อถนอมอุตมะและชาวบ้าน จึงได้หาวิธีในการอนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้
ก็มาหันมองหันความสำคัญว่า ป่าลดลง นะครับ ป่าไม่ได้มีกินแล้วเวลา ไปหาป่าตลอดวันนี่มันจะ ประมาณสักกิโลยังบ่ได้เลย อันนี้คือความ หายไปของสัตว์น้ำของป่าในแม่น้ำอิง
จากการรวมกลุ่มของชาวบ้าน จึงเกิดแนวคิดในการสร้างเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวังอนุรักษ์ ขึ้นที่บริเวณเขตป่าชุ่มน้ำในหมู่บ้าน
การอนุรักษ์ของแม่น้ำอิงเนี่ย เกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำทุกชนิดเนี่ย มันมีอยู่ ทั้งหมดที่เป็นเครือข่ายอยู่ 64 หมู่บ้าน ของแถบแม่น้ำอิงทั้งหมดนะ แต่ที่นี่ เกี่ยวกับการจัดการอนุรักษ์ มี ที่เป็นว่าวังอนุรักษ์หรือวังมัจฉาหรือว่า <laughs> อันแล้วแต่ที่สถานที่หรือหมู่บ้านนั่นจะเรียกครับ แต่ที่บ้านงามเมืองของเรานี่คือ เรียกว่าวังอนุรักษ์ เนาะเกี่ยวกับการ สร้างบ้านพักสัตว์น้ำ นะครับ ความยาวก็ประมาณ700 เมตร ในบวกในหนองที่น้ำอิง เวลาน้ำท่วมเนี่ย มันจะมีปลาชุ่มน้ำของบ้านงามเมืองของเราอยู่ 170 ไร่ ซึ่งติดกับวังอนุรักษ์ ครับ เมื่อน้ำท่วมเนี่ย ขึ้นท่วมในป่าชุ่มน้ำแห่งนี้ก็ทำให้ป่าที่เขาอนุรักษ์อยู่ไปวางไข่ ในเขตป่าชุ่มน้ำหลังจากน้ำลดป่านี่ก็ลงไปอยู่ ในที่วังอนุรักษ์ นะครับ ตั้งแต่ปี 47 ตลอดมาก็รู้สึกป่าอุดมสมบูรณ์ ป่าที่เคยหายไปจากแม่น้ำอิง เกือบ10 กว่าชนิดเนี่ยเริ่มกลับมาก็มี การฟื้นตัวมากขึ้น
เฮานะครับย่ามานี่ได้เป็น10 ปีแล้ว ป่านี่มันจึงมีตลอด ตั้งแต่อนุรักษ์วันนี้นะมีผลประโยชน์นักกับหมู่บ้านกับชุมชนด้วย การทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่างเจริญดี
กว่า 10 ปีที่ชาวบ้านบ้านงามเมือง ร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ พันธุ์ปลาที่เคยหายไปก็กลับมา ทำให้ลำน้ำอิงที่บ้านงามเมืองกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง